จากถูกไล่ออกจากบ้านมา สมพรพร้อมด้วย เจ้าชุยเจ้าแชร์ก็ติดตามมาด้วย จากผู้นำทีมงานครับคุณหนูรักแท้ รับบทบาทเป็นสมพร ติดตามมาด้วยดาวตลกน้องก๊อฟชวนชมลูแปงชวนชมน้องโอ๊ต
อย่านึกนานเลือดจะไม่เดินเร็ว
ตั้งแต่ สิบหก มิถุนา จวบจนพฤศจิกา วันนี้
ๆน่าจะยาวแล้วกูถอดก่อน
ขอบคุณบ้านเพ และชาวชลบุรี ที่เมตตาปราณีรับรู้ ขอบคุณพี่เล็ก พี่เลี้ยง ไม่เคยจะเกี่ยงเรื่อง หลงลิเก
ยังไม่หยุดร้องเลย
ไม่ทอดไม่ถอยคอยทุ่มเท ยิ้มส่วนเส คอยสู้ เล่นตั้งนานไม่มามาวันสุดท้ายแปลกไหมวะ ชิบอกเอฟเฟกต์หนะครับ ขอบคุณพี่เล็ก พี่เลี้ยง ไม่เคยจะเกี่ยงเรื่องลงลิเก ไม่ทอดไม่ถอย คอยทุ่มเท คอยยิ้มส่วนเสคอยสู้ น้ำใจเป็นนายขอบคุณอานันต์ขอบคุณ ในด้านเวทีแสดง เรื่องเงินสุดเดา ไม่เอาสักแดง ให้ยืมสีแสงเอสู้ ขอบคุณดนตรี ไข่ต้ม แม้นไม่ได้ช่วยผมตั้งแต่ต้น ขอบคุณเจ๊อ้อย แม่หน้ามนเข้ามาสู้ทน รับรู้ ขอบคุณผู้ชม ทั้งหญิงทั้งชายที่ช่วยออนไลน์พวกเรา บางคนก็ซุ่มช่วยทั้งหนุ่มและสาว ขอบคุณจริงเรา รับรู้ ช่วยร้องหน่อยดิ
โอ้ คิดเฮียอะไรไปทางนี้ ร้องไปเรื่อย
ไม่ร้องเหรอ
เอาเอา feel แบบว่าเรากันออกมาจากใจเลย
ทุกคนโอเคขอบคุณลิเกทุกคน ที่ช่วยมากล้นใหญ่เล็ก นึกไม่ออก อ่ะมารับรับพวงมาลัยก่อนแล้วกัน
ไปไปรับพวงมาลัยก่อน
ขอบคุณนะครับ เออ ไอ้ก๊อฟก๊อฟช่วยหน่อย
เออ มึงก้มดีๆเดี๋ยวหัวทิ่มลงไป เออ ดูลำบากเนาะ
ทุกคนโอเคขอบคุณลิเกทุกคน น้ำใจมากล้นใหญ่เล็ก บางคนไม่กักบางคนไม่เก็ตลงท้ายว่าเด็ก คุณหนู ไม่ได้บกพร่อง มาร้องลำพัน อย่าลืมคำว่าบ้าน สีชมพู
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ
เสียงปรบมือครับผมปรบมือสักครั้งครับผมขอบพระคุณมากครับ
ที่ไม่ทอดทิ้งบ้านสีชมพูหลังนี้ ฝากไว้ด้วยครับสักหนึ่งคณะไว้เป็นอ้อมใจ ชาวชลบุรีครับ